ชื่ออะไรนะฮะ ragannn ครับ ragannn นะครับ เรเร
เรเร
เร
เร
you you ขับรถอะไรมา you อะ
วันนี้ขับฮอนด้ามา
ฮอนด้า
เออ
อืม
สวัสดีพวกเรามิช
มิช ลุย
ลุย ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่งาน Super Cub The Original Club นะครับเป็นการรวมคนครั้งใหญ่ที่สุดนะครับของชาว Super Cub นะครับ
อ่า
จะบอกว่าวันนี้เนี่ยผมตื่นเต้นมากๆเพราะว่างานเนี่ยจัดที่ทรงวาดย่านที่ฮิปสเตอร์ที่สุดในประเทศไทยตอนนี้
อ่า
นะครับแล้วก็เราเจอโหเรียกว่ามอเตอร์ไซค์ของ Honda เจ๋งๆสวยๆเพียบเลย
มีทั้ง original มีทั้ง original แล้วก็มีคนที่แต่งมาด้วยนะ
จริง
เออ
แต่มั่นใจว่าข้างในมีเยอะกว่าแน่นอนผมว่าวันนี้เราไปเช็คมอเตอร์ไซค์กันดีกว่าว่ามันจะเจ๋งแค่
แต่วันนี้ที่เราขับมาเป็นรุ่นแบบเก่า
รุ่นเก่า
แต่แต่ที่เราจะมาขับมาคือเราจะมาขับมาดูรุ่นใหม่
เขาเปิดตัววันนี้
เออใช่
ช้าอยู่ทำไมลุยไปในงาน Honda Super Cub นะครับเขามีประกวดการแต่งตัวพวกมึงรู้ป่ะเนี่ย
ไม่แต่งแต่งรถอ้าวจริงเหรอ
ประกวดแต่งตัว
มีแต่งตัวด้วยมีแต่งรถด้วย
มีเขามีการแต่งตัวด้วย
รู้อ่านสคริปต์บ้างไหมเนี่ย
มีสอง ตัวแต่งรถ
ไม่นึกว่ามีแต่การแบบแต่งรถมา
แต่งรถด้วยแล้วก็การแต่งกายด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราจะส่งนี่เลยคนนี้ผู้ช่วยตากล้องเนี่ยไปแข่งจัดตัดกับพวกเราอีก
เฮ้ย แม่งทำการบ้านมาอย่างดี
สีไม่เพี้ยนด้วยสีได้ไปกันไปกันได้ด้วยเราจะส่งบอสนะครับประกวดในวันนี้นะพวก
เออ
แล้วปกติบอสขับอะไรปกติบอสขับอะไรครับ
ฮอนด้า
ขับ Honda ครับผม
ฮอนด้าอะไรฮอนด้าฮอนด้าอะไร
Honda ซี อาร์ เอฟ ครับ
เด
เย้
ด้ารู้เหรอ
อยู่ดูอยู่รู้งานเว้ย
ซี อาร์ เอฟ รู้เหรอคืออะไร
ไม่ไม่รู้เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเขาจะมีการประกวดการแต่งตัวด้วยทำไปได้แล้วไปได้แล้ว
ใช่
ไม่ให้ให้ให้เขาเป็นคนเลือกดีกว่า
เออเรามั่นใจว่าหนึ่งในมิชลุยวันนี้เนี่ยมี
วันนี้เรามีธีมอะไรกันดีกว่า
หมายถึงธีมของพวกเราเอง
เออ
ที่เรานัดกันมา
นี่เลยธีม City Boy
อ่า
เดี๋ยว
City Boy คืออะไร City Boy คือความเป็นแบบ Oversize บวกกับความเป็น American Vintage
yes
ซึ่งวันนี้เราก็ส่งตัวแทนหนุ่ม Japanese Nippon Boy
อ่า
ดูขาเกงก่อน
อ่า
ไปเร็วทำกันบ้าน หุยแต่ผ้าพันคอเขาสวยนะแบบเหมาะเหมาะเข้ากับชุด
เออ
เอ อเหมาะเหมาะเหมาะไม่ค่อยชอบคำนี้เท่าไหร่
ไม่แล้วมีกันทุกคนเลยนะผ้าพันคอเพราะมันคือผ้าพันคอฮอนด้
อ่ะ
เออ
า
เออว่ะเฮ้ยใช่ใช่ใช่ทุกคน
นี่ของพี่อยู่บนหัว
หาไม่เจอ
พี่อยู่บนหัว พี่อยู่บนหัว
หาไม่เจอทุกคนเนี่ยเอาผ้าพันคอ Honda สีแดงเนี่ยมา mix and match
เออ
ทุกคนแบบตีความคนละแบบกันหมดเลยมีผูกคอบ้างมีแบบนี่หลั กระเป๋ากางเกงหรือว่า
นี่มีของแม็กผูกเอวผูก
โพกหัว
พวกเอลพวกเอลบ้างเออ
เอวบ้างอะไรบ้างเออ
คนนี้อาจที่มองไม่เห็นใส่เป็นแพมเพิร์สอยู่
อ๋อโอเค
เอาเป็นว่าผมว่าเราไปดูข้างในดีกว่าว่าเขาจะแต่งรถกันหรือว่าแต่งตัวกันสวยขนาดไหนไปลุยกันดีกว่าครับ ผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย Honda Super Cub เนี่ย ไม่ต้องแต่งมากเลย โครงสวยมาอยู่แล้วแล้วก็ดีไซน์อ่ะดูดีมากๆรวมถึงเขาไม่ได้ประกวดกันแค่มอไซค์หมวกกันน็อกก็ดูขิงกัน
ใช่
โอ้ยใช่หมวกกันน็อกเนี่ยตัวโชว์เลย
เนาะ แล้วก็ผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าปกติแล้วอ่ะคนที่เนี่ยเขาแต่งรถกันยังไงมีเคล็ดลับอะไรเนาะแล้วก็ใช้อะไรที่แบบฮิตที่สุด
เออ
เห็นมีกระบะข้างๆมีตะกร้ามีนู่นนั่นดู วันนี้เนี่ยนอกจากธีม City Boy แล้วเนี่ยเพลงก็คุมธีมมากๆเพลงรู้สึกว่าเปิดเปิดไม่เปิด
ใช่
เพลงเนี่ย เขาเปิดแบบยุคแบบ eighties Japanese
ใช่แปดศูนย์แปดศูนย์อ่า
City Pop
City Pop
เออหลายๆเพลงที่เราคุ้นหูเจอใน TikTok เจอในโลกโซเชียลนะ
โซเชียล
โซเชียลโซเชียลเพราะฉะนั้นผมว่าเดี๋ยวเราไปเช็คของต่อหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนแต่งรถกันยังไงแต่งตัวกันยังไงไปลุย ถือว่า
เฮ้ยดูดิ
เขาเอาเขาเอาผ้าฮอนด้ามาผูกด้วย ถ้าใครจำได้คือแบบเราอะเคยไปงานฮอนด้ามาแล้ว
น่ารักเลย
เฮ้ยรถน่ารักเหรอรถน่ารัก
เออรถน่ารัก
เซเลอร์มูน
ขาวเลยเอ้ยไม่ใช่รถคันสีขาวอ่ะ
อยากดูมอเตอร์ไซค์อะ
เดี๋ยวเราไปเช็คก่อนว่าเขาแต่งตัวกันยังไงคนนั้นน่ะ
มันยื่นมาให้กูแล้วมันพูดแทรกกูไม่หยุดเลย เอ้าขอมาดูก่อนว่าสามสิบคันที่เขามาแข่งอ่ะเขามีอะไรเพิ่มเติมแต่งรถกันยังไงบ้างเอออย่างคันนี้เขาก็เอาผ้าเช็ดหน้าของ Honda อย่างเงี้ยมาผูกกับคอรถด้วยความที่ดีไซน์รถมันแบบมันแบบเลโทรมากอ่ะมันเลยเข้ากันมากเลยอ่ะกับผ้าผืนเนี้ยดีมากอุ้ยคันนี้ก็น่ารักคันนี้มีกระบัง
อันนี้แบบเป็นแบบไฟไฟป่ะสมมติว่าขับตอนกลางคืน
โห มันสะท้อน
แล้วมันสะท้อนก็แบบทำให้มันปลอดภัยมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อันนี้ก็เป็นสติกเกอร์จากญี่ปุ่นนะเพราะว่ามีคำว่าญี่ปุ่นอยู่
อุ้ยอันนั้นดูแบบดูเก่าจัด
เขามีแรปแบบแรปแรปแรปนี่ด้วยนะ
อุ้ยเราไปดู
แรปการ์ตูนด้วย
เราไปดูฝั่งโน้นดีกว่าเพราะว่ามีแบบหลากหลายมากนะคะเขาแต่งกันแบบ advance มากๆเลยเราไปดูกัน
ถ้าพี่บูเป็นกรรมการอ่ะแล้วรถฮอนด้าที่มาจากญี่ปุ่น แปดสิบ ธีม City Pop หรือพวกอะไรพวกเนี้ยพี่บูจะวัดผลจากอะไร
อย่างแรกดูความลงตัวก่อน
อ่า
บางทีอ่ะอาจจะแต่งเยอะเกินไปหรือน้อยเกินไปอ่ะแต่ผมว่าผมดูความลงตัวกำลังดีแล้วก็ไม่มากจนเกินไปไม่น้อยจนเกินไปกูมีไมค์อีกตัว
อ่า อ่าโอเค
มึงถือของมึง
โอเคโอเค
เออ ตอนนี้เนี่ยระหว่างที่เรากำลังจะรอการเปิดตัวรถรุ่นใหม่ของ Super Cub เนี่ยเราขอตัวไปแลกอาหารก่อนเนี่ยแลกฟรีตั้ง
อ่า
bun เบอร์เกอร์ noodle
เอาจริงเหรอ
drink เออ bag ด้วยใช้ข้างหลังเนี่ยคนตอนนี้ต่อคิวกันเลยเยอะงั้นขอ
แล้วกลับกลับมาอีกทีประมาณสี่โมงครึ่ง
อีกประมาณสิบห้านาทีขอตัวไปหาอะไรกินก่อน
ใช่
โซนแรกเนี่ยเราสามารถเอา wristband เนี่ยแลกได้ก็คือ bag ตอนแรกผมก็เข้าใจว่า bag คืออะไรวะ
เออ
นี่มาดูเลยเป็นถุงผ้าเว้ยถุงผ้าอย่างเงี้ยถุงผ้าของ Honda เป็นแบบเป็นผ้าดิบ canvas ใช่ป่ะความเจ๋งของเขาคือเขาจะมีเป็นเหมือนสติกเกอร์ สี่ห้าแบบให้เลือกแล้วให้เราให้เราวางเองไม่ให้บอมสกรีนนี่เครื่องนี่เครื่องสกรีนทับสกรีน
เอามาบอมเหรอ อ๋อ
เนี่ย อย่างเงี้ยแล้วก็กดสกรีน พอเสร็จปุ๊บก็เป็นลายที่เราแบบเลือกเอาเอง custom เอาเองเจ๋งสัส
เย้ เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
มีความเป็นตัวเอง มาถึง ซุ้มที่สองนะครับในการแลก wristband อันนี้เป็น bun เป็น bun เบอร์เกอร์อร่อยไหมอร่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลย
อร่อยจริง
อร่อยมาก
แป้งคล้ายๆมันโถอ่ะอืมมันโถบวกกับไก่ทอด แบบ
โอ้ไม่ได้กิน
อร่อยมาก
ไม่ได้กินเลยสิบปีอ่ะ
อร่อย รสมันโถนะ
บอกว่า Super Cub เนี่ยมันมีความเป็นตำนานนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเองนะครับหรือไทย ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ enjoy แล้วก็ดูดดื่มไปกับอากาศหนาวของวันนี้ของประเทศไทยนะครับ แล้วก็ให้ทุกคนเนี่ยได้แสดงศักยภาพ แล้วก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกัน ในชาวสองล้อของ Super Cub
สวัสดีค่ะ ชื่อบีปารวีนะคะ จากเพจเดินทางการเดินทางของปารวีค่ะ
คนนี้ต้องบอกแล้วว่าคนนี้มาจากฝั่งอเมริกา ยู เอส เอ คนนี้ความเก๋ของเขาเนี่ยก็คือ cat eye ผมบ๊อบแล้วผูกผมเนี่ยนั่นคือรอยต่อของ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ส่วนคนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นสุลต่านในยุคเขาหนุ่มๆเวสปอยต์สาวน้อยกางเกงขาบาน เข็มขัดเส้นเล็กนะครับ แล้วเขาก็เขย่าแบบใส่เสื้อแบบ Baby let it be your way โอ้โหถัดมาคนนี้ต้องบอกว่านี่คือศิลปะผสม หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะมันคือ pop art นะ เขากำลังจะฟาดเรื่องคำว่าเดนิม เรื่องกางเกงของทุกอย่างแล้วแบบดูแฟชั่นเขาเบาๆแล้วชอบไฝตรงนี้มากเลย นี่มนตราเฮ้ยโอ้โหนี่ว่าใคร มนตราส่งเข้าประกวดเลยใช่ไหมคนนี้ ส่งตัวท็อปแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีครับ
ว้าว
ชื่อชื่อเรแกนครับผม
ชื่ออะไรนะฮะ
เรแกนครับ
เรแกนนะครับจริงเรเร
เรเร
เร
เร
you you ขับรถอะไรมา you อะ
วันนี้ขับฮอนด้ามา
ว้าว oh my god Honda
เออ
เป็นไงพูดถึงการแต่งตัวของคุณเนี่ย คุณจะพูดถึงแฟชั่นหรือ passion ของคุณให้เราฟังนิดนึงก่อน
วันนี้ก็ใส่เป็นเสื้อที่มีมนตรา
ยาว
ไม่ใช่
เราชอบมากเลย
กางเกงบอลลูนที่เขาว่าอยู่สูงก็พองได้
ว้าว ชอบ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 เอาอีก เอาอีก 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 เอาอีก
ผสมกับผ้าพันคอของ
ว้าว
อ่า
ผ้าพันคอที่ All Star นะครับ
Yeah.
อ่า
นี่เนี่ยเป็นช่วงที่เราเนี่ยกำลังรอลุ้นผลนะครับว่าใครจะได้รางวัลชนะเลิศการแต่งตัวยอดเยี่ยม ซึ่งเราเนี่ยมั่นใจมาก ๆ เลย
ใช่เพราะว่าแบบ
ว่าเลแกนจะได้เหรอ
ว่าเลไม่ได้แน่นอนผู้หญิงผู้หญิงเมื่อกี้น่าจะกวาดไป ไม่เราเราเรามั่นใจว่า
คิดว่าไม่ได้เพราะเมื่อกี้แรปไปหน่อยแรปเยอะเยอะไปหน่อย
แสดงความสามารถไง
เออ
มึงเรียกความสามารถ
เขาอะไม่ได้วัดกันที่ภายนอก
อ่า
แต่แล้วว่าวัดกันที่ภายใน
ใช่
ความมั่นใจความเป็นตัวจริงและ
เปิดให้ดูเลยภายใน
มึงนี่ก็พยายาม
ไม่วันนี้ถือว่าเลเขาแต่งตัวตามธีมของงานเป๊ะที่สุด
ระหว่างเราผลเนี่ยเราเห็นรถรุ่นใหม่เป็น Super Cub สีใหม่เลย
ใช่
เราได้เห็นก่อนใครเลย
ใช่
บนบนโลกอะเอาง่ายๆเพราะว่าเขาเปิดตัวพร้อมกัน
ใช่เขาเปิดตัวพร้อมกันกับที่ญี่ปุ่นเลย
เออ
ดาวเลยอ่ะคน
แล้วสีอะสีจำไม่ง่ายเลย
จังมาก
ฟ้าขาวกับเหลืองขาว ซึ่งผมว่าเป็นคู่สีที่
น่ารัก
ใครก็ขี่ได้
ใช่
แล้วก็วัยรุ่นก็น่าจะชอบกัน
แล้วก็ match นะ match แบบการแต่งตัวง่ายนะ
แต่ง
เออ
นี่มันแต่งแต่งง่ายด้วยแต่งรถง่าย
เวลาแบบจะซื้อมอเตอร์ไซค์นี่คือต้องดูการแต่งตัวด้วยนะว่ามันแต่งยากเปล่าใส่แล้วเท่เปล่า
ใช่
แต่นี้เขาทำสีออกมาแบบน่ารักมากอ่ะแบบถูกต้อง
กับรันเวย์เลยนะ
เราว่าคันที่เด่นที่สุดในวันนี้คือคันที่เป็น limited edition ชื่อว่าฟูจิซัง
อ๋อที่
นั่นคือความชื่น
มีแค่ห้า
ฟูจิ
ชอบ
ร้อยคันบน
ซัง
ที่บอกเขาว่าไฟกลมครับ
โลก
เฮ้ย น่าสนใจมาก
นั่นคือ สิ่งที่กำลังสะท้อนให้กับพระอาทิตย์ตราบใดที่พระอาทิตย์ที่มีแสงจันทรายังมีคำว่ากลม
คันฟูจิซัง เขาจะแต่งแบบเป็นแบบ inspire มาจาก
นั่นคือ
ภูเขาฟูจิใช่ไหม
เออ
original จะอยู่กับคำว่า SuperCub
ใช่ใช่ที่มันมีมนตรา ใน
ครับขอบคุณครับ
พระอาทิตย์ที่ส่องมา
ใน พระอาทิตย์ส่องมา
เสียง
ลงบนหญ้าที่มันจะแสบตาแสบตา
เยี่ยว
คือมอไซค์ที่เขาออกมาใหม่อ่ะเขาก็มาพร้อมกับอะไรใหม่ๆเหมือนกัน นอกจากสีก็คือดิสเบรกใหม่
อ่า
เขาเรียกว่า
โอ้
Combined Brake System มันคือระบบเบรกที่แบบมั่นใจมากขึ้นอ่ะ
อ่า
เบรกตามมือเราสั่ง เออ แล้วก็เรื่องอะไรนะไฟหน้า
ใช่ไฟหน้าเขาก็คือแบบด้วยความที่แบบว่าเขาอ่ะเป็นแบบคลาสสิก original ใช่ไหมมันก็จะมีไฟหน้าที่เป็นทรงกลมแบบ
เออ
original เลย
แล้วก็อย่างที่พี่ผู้บอกว่ามันจะมีไอยพี่แอมบอกเอ้ยพี่เกอ้าวเฮียไปหมดเลยสัตว์
เกต
มีรุ่น limited มันคือรุ่นอะไรนะพี่บู
รุ่นฟูจิซังคือรุ่นที่ inspire มาจากภูเขาไฟฟูจิ แล้วเขาจะมีการ
อ่า
decorate ที่แตกต่างจากคันสีทั่วๆไป
ซึ่งมีมีห้าร้อยคันถ้าคลิปนี้ออกไปก็คิดว่าน่าจะจองกันหมดแล้ว
limited ด้วย
เอาจริงว่าหมดแล้ว
หมดแล้วคิดว่าหมดแล้ว
นี่ว่าน่าจะจองกันหมด
น่ารักมากอ่ะเดี๋ยวลองไปดูลองไปดูที่พูดไป โอเคเดี๋ยวตอนนี้ไปรอดูผลนะว่าใครจะได้นะครับ กับการแต่งตัว ดูจากคู่แข่งอะนะ แพ้คนเดียวเลย กูแพ้พิธีกร ทำกูเสียเส้น
กูว่ามึงอ่ะ เป็นทีมเดียวกับเขาเว้ยกูว่าเขากับมึงจะรวมพลังกันแล้วชนะ
เออ ถ้าผมชนะผมจะแรปให้ฟังแปดบาร์ กูไม่ใช่ดาราแต่กูมีมนตรานะไม่ได้กูหมวกกันน็อกมาอ้อย่อนี่คือหมวกกันน็อก HondaSuperCub อ้ออ้อกูแม่ขับกูแม่ขับ
บอกแล้วว่า New Super Cub
ถึงเวลา original
ดีไซน์คลาสสิก
มาพร้อมฟีเจอร์ทันสมัย
มันเยี่ยมจริงๆวันนี้นะครับ เป็นการรวมตัวที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนของ Honda New Super Cub นะครับ แล้วก็วันนี้บรรยากาศน่ารักมาก ถ้าใครอยากเห็นบรรยากาศอย่างนี้อีกยังไงติดตามผ่านมิชลุยก็ได้ หรือว่าช่องทางของ Honda เอง ส่วนเทปหน้าเราจะไปคุยไปลุยหรือไปงานเท่ๆ อีเวนต์เจ๋งๆ ที่ไหนเนี่ยยังติดตามด้วยกันกับพวกเรามิชลุยแล้วเจอกัน